อ่ะครับ อันนี้เรามาดูการโค้ดสำหรับ sign number แบบสุดท้ายนะครับ เป็นการใช้ two complements นะครับนะใช้ two complement มาช่วยในการ coding เนาะซึ่งการโค้ดแบบนี้เนี่ยจะเป็นที่นิยมใช้กันนะครับ สุดท้ายแล้วเราจะใช้การโค้ดแบบ two complement นี่แหละนะครับ ที่จะมาแทน sign number นะครับ เรามาดูกันว่าเพราะอะไรนะครับ มาดูกันถอดรหัสก่อนก่อนเบื้องต้นเนาะก็คล้ายๆกับ <coughs> สองอย่างแรกก็คือแบ่งนะครับ บิตบนสุดออกมาเป็น sign bit ก่อนเนาะนะฮะ เอ็ม เอส bit เนี่ยนะครับ เป็น sign bit นะฮะถ้าเกิดเป็นศูนย์นะครับ ถ้า S sign bit เป็นศูนย์ก็แสดงว่าเป็นเครื่องหมายบวกเนาะคือไม่ติดลบ ซึ่งพอเป็น sign bit เป็นศูนย์ปุ๊บเนี่ยนะครับ การตีความว่า สาม บิตหลังเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ก็ตีความแบบ binary weight ได้เลยทันทีเนาะก็เหมือนกันเดิมนะครับก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไปจนถึง เจ็ด เนาะฮะตัวอย่างนี้มัน สี่ บิตเนาะฮะเพราะฉะนั้นบิตที่เหลือ สาม บิตก็ ศูนย์ ถึง เจ็ด ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้พอครึ่งหลังของตารางนะครับ ก็คือ sign bit เป็น หนึ่ง ปุ๊บเนี่ยนะให้ทำยังไง พอ sign bit เป็น หนึ่ง ปุ๊บ ก็คือตีความได้ว่ามันเป็นเลขที่ติดลบแน่นอนนะครับ ได้เลขที่ติดลบนะแต่การหาค่ามันก็คือเอาตัวเลขตัวนั้นเนี่ยเอาโค้ดตัวนั้นเนี่ยมาหา two complement ก่อนตัวอย่างเช่นนะครับ ผมเลือกตัวอย่างนี้มาเนาะก็คือ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ถูกไหม sign bit เป็น หนึ่ง แสดงว่าติดลบถูกไหมครับโอเคติดลบไปก่อน เสร็จแล้วเอาทั้งหมดเนี่ยนะครับหา two complement การหา two complement ก็กลับบิตแล้วก็บวกหนึ่งเนาะนะฮะกลับบิตเข้าไปตึบตึบตึบแล้วก็บวกหนึ่งเข้าไปนะครับอ่าก็จะเป็นหนึ่งอ่าก็บวกไปนะครับซึบซึบหนึ่งอ่าอ่านค่าออกมาจะเห็นว่าเออตัวอย่างนี้มันกลับมาเท่าตัวมันเองพอดีก็คือ แปด หนึ่ง ศูนย์ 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 ก็คือ แปด เพราะฉะนั้นโค้ดตัวนี้นะครับก็คือลบแปดนะครับโค้ดตัวนี้ก็คือลบแปดพูดง่ายๆก็คือถ้า sign bit เป็นหนึ่งเลขติดลบแน่นอนนะครับ ค่าเท่าไหร่ก็คือเอาทั้งโค้ดนั่นแหละครับไปหา two complement แล้วก็อ่านค่า binary จากผลออกมานะครับจากผลออกมาเนาะอ่ะถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บจะสังเกตนะครับว่าค่าของมันเนี่ยเป็นไงฮะฝั่งบวกก็คือศูนย์ถึงเจ็ดนะแต่ฝั่งลบจะได้ลบหนึ่งถึงแปดนะครับงานนี้ไม่มีลบศูนย์ละ นะครับอันนี้ไม่มีลบศูนย์ละเพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะได้ สิบหก ค่าพอดีก็คือศูนย์ถึงเจ็ดแล้วก็ลบหนึ่งถึงแปดก็อย่างละแปดค่าเนาะเพราะฉะนั้น code length เท่ากับสี่เนี่ยนะครับว่าสี่บิตเนี่ยนะครับก็จะได้ สิบหก combination แล้วก็ได้ สิบหก value พอดีเพราะฉะนั้นการรหัสแบบนี้จะมีประสิทธิภาพมากก็คือไม่มีการซ้ำซ้อนกันของค่านะครับอ่ะต่อไปลองลองมาดูการเข้ารหัสบ้างนะครับการเข้ารหัสก็คือมีค่าอยู่นะครับเราจะมาสร้างโค้ดได้ยังไงนะครับจากก่อนหน้านี้เราทราบแล้วว่าสี่บิตเนี่ยนะครับสี่บิต signed number แบบ two complement เนี่ยค่ามาอยู่ในช่วงเท่าไหร่นะลบแปดจนถึงเจ็ดนะครับลบแปดจนถึงเจ็ดเนาะเราก็ต้องเช็คก่อนว่าค่ามันอยู่ในช่วงไหมถ้าค่าอยู่ในช่วงก็เอามาเข้ารหัสได้นะครับตัวอย่างแรกก็คือหกเนาะหกอยู่ในช่วงครับฉะนั้นหกเป็นเลขบวกไม่ติดลบวิธีง่ายๆเลยก็คือเอามาสร้าง binary นะครับหกนะครับหนึ่ง สอง สามถูกไหมสร้าง binary เนาะแล้วก็บิตสูงสุดก็เป็นศูนย์นะครับเพราะว่าเป็นเลขบวกนะก็จบเลยนะครับก็ง่ายๆนะครับเลขบวกก็ง่ายอยู่แล้วนะครับต่อมาครับถ้าเป็นตัวอย่างที่เป็นเลขติดลบบ้างเช่นนะครับผมก็ใช้ตัวอย่างเดิมเนาะคือนะครับลบสี่ถูกไหมฮะลบสี่เอาละครับอันนี้เลขติดลบทำยังไงก็เอาค่าสี่มาก่อนครับนะเอาค่าสี่มาก็คือหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ถูกไหมพอทำอ่าเราก็เติมไปให้ครบสี่หลักเสร็จแล้วจากนั้นหา two complement ครับของชุดที่ได้ตรงนี้นะครับ two complement ก็คือหา two complement ของชุดนี้แหละนะครับอ่าวิธีการหา two complement ก็กลับบิตบวกหนึ่งเนาะนะครับหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งถูกไหมหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งแล้วก็บวกเข้าไปอีกหนึ่งนะครับอ่าผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ครับหนึ่ง หนึ่งเป็นศูนย์ทดหนึ่งนะครับศูนย์ทดหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับอ่าก็เป็นตัวนี้อ่าเพราะฉะนั้นสุดท้ายลบสี่ก็จะแทนด้วยตัวนี้ครับปึ๊บโอเคไหมอืมก็คือหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะฮะก็คือโค้ดของลบสี่นะครับเอาละผมก็จะมีวิธีที่สั้นกว่านี้นิดนึงนะครับเป็นวิธีลัดนะครับก็เอาไว้สำหรับนักศึกษาตรวจคำตอบนะครับไม่ได้เป็นวิธีตามหลักการอะไรนะก็คือว่าปกติแล้วมนุษย์เราคุ้นเคยฐานสิบเนาะถ้าเลขบวกก็บวกเลยใช่ไหมหกก็แปลงไบนารีไปเลยครับหกก็หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ถูกไหมเขาใช้สี่หลักก็เติมศูนย์ให้มันครบสี่หลักไปนะครับก็จบไปสำหรับเลขบวกเนาะ เลขลบล่ะทำยังไง เลขลบคืออย่างตัวอย่างนี้คือลบสี่ใช่ไหมครับลบสี่ เพราะฉะนั้นลบสี่ก็คือเรารู้แล้วว่าจะต้องใช้ two complement ของลบสี่นะ two complement นะครับของสี่คืออะไรนะครับเรารู้อยู่ว่าในระบบสิบหกเอในระบบสี่บิตเนี่ยนะครับเราจะมีทั้งหมดสิบหก combination ถูกไหมสี่ต้องบวกอะไรถึงได้สิบหกคำตอบคือสิบสองถูกไหมสิบสองนะครับสิบสองเป็น binary ก็คือหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับสิบสองก็ได้เหมือนกันนะก็คือคิดไปที่ฐานสิบเลยแล้วก็ project กลับมาที่ฐานสองนะครับเพราะว่าฐานสองเนี่ยมันเป็นลักษณะของบิตเนาะเวลานิยาม Code เนี่ยเรานิยามที่บิตนะครับก็เลยกลับมาเป็นแบบนี้โอเคครับที่ผ่านมาเนี่ยผมพยายามอธิบายนะครับหลักการของ two complement เนี่ยนะฮะในการแทน signed number เนี่ยเทียบกับสองวิธีก่อนหน้าก็คือเทียบกับวิธี sign magnitude เทียบกับวิธี one complement เนาะและแบบสุดท้ายก็คือตัวนี้นะครับแต่ว่าการ coding แบบโดยใช้ two complement เพื่อแทน signed number เนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับก็คือจำนวนที่แทนค่าด้วยระบบ two complement เนี่ยนะครับมันยังมีคุณสมบัตินี้อยู่ก็คือสามารถการกระจายเลขหลักที่เหลือนะครับจาก sign bit เนี่ยแบบ binary weight ได้โอเคอันนี้เหมือนกันทุกอันนะครับแต่นะครับที่เพิ่มขึ้นมาก็คือว่าบิตสูงสุดเนี่ยนะครับ เอ็ม เอส บี เนี่ยนะครับบิตสูงสุดเนี่ย D D ที่ M ลบหนึ่งเนี่ยนะครับมันยังมีน้ำหนักคล้ายๆ binary ก็คือยังมีน้ำหนัก R กำลัง M ลบหนึ่งอยู่ด้วยแต่จะมีตัวคูณเปลี่ยนจากบวกหนึ่งกลายเป็นลบหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีลักษณะคล้ายคลึงกับ binary มากที่สุดนะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนน้ำหนักของบิตหน้าเนี่ยนะเป็นลบเท่านั้นเองมันจึงสามารถใช้เอาไปบวกลบนะครับเหมือนกับ arithmetic ของ binary ได้ปกติเนาะก็เป็นสมบัติเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับตัวอย่างนะครับปกติแล้วถ้าฐานสองปกติเนี่ยมันมีสี่บิตนะถ้าเราใช้สี่บิตฐานสองปกติจะมีน้ำหนักค่าประจำหลักเป็นหนึ่ง สอง สี่แล้วก็แปดถูกไหมครับสอง สี่แล้วก็แปดแต่เป็นถ้าเราเอา two complement มาใช้ coding sign number เนี่ยนะครับหลักสูงสุดแทนที่เป็นแปดน้ำหนักมันจะกลายเป็นลบแปดนะครับอ่ะดูตัวอย่างฮะสมมติว่าโค้ดของเราคือหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งตรงนี้นะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ดูซิว่าถอดรหัสออกแล้วมันแทนค่าอะไรนะครับ อันนี้โค้ดนะครับ ตัวบิตท้ายสุดนะครับ ค่าประจำหลักคือหนึ่งใช่ไหม บิตท้ายสุดตรงนี้ค่าประจำหลักคือหนึ่งนะครับ บวกไป อันนี้ศูนย์ ศูนย์ไม่มีเนาะ บิตสูงสุดมีนะครับ ค่าประจำหลักคือลบแปด ฉะนั้นลบแปดบวกหนึ่งก็คือ ลบเจ็ดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นค่ามันคือลบเจ็ดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ นะครับ หรือถ้าเป็นเลขบวกก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ผมยกตัวอย่างมาอันหนึ่ง ตัวนี้ อ่าอันนี้พิมพ์ผิดนะครับ จริงๆต้องเป็นเลขหนึ่ง ศูนย์ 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 แล้วก็ตรงนี้ เลขหนึ่งนะครับ โค้ดข้อนี้นะครับก็คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง ใช่ไหมอันนี้ก็ค่าประจำหลักของมันก็คือหนึ่งนะครับไอ้พวกนี้ศูนย์หมด ก็กลายเป็นหนึ่งไป นะฮะโอเค มันก็จะมีลักษณะพิเศษก็คือค่าประจำหลักสูงสุดเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นลบแปดแทนเท่านั้นเอง อ่าเรามาทำตัวอย่างกันเนาะนะครับ ผมใช้ตารางเดิมนะนะครับ จะได้เทียบกันง่ายๆ อันนี้ให้รหัสมานะครับ ก็คือศูนย์ ศูนย์ หนึ่งเป็นเก้าฉะนั้นเด็กก็คือเก้านั่นแหละ หรือเด็กก็คือสองนั่นแหละนะครับ อ่ะกรณีเก้าเนี่ยนะครับ value ของมันแทนค่าอะไรนะครับ ก็ตามหลักการก็คือหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะ ก็คือไอ้ตัวเลขเมื่อกี้นะครับ อันนี้อ่านได้ปกติก็คือหนึ่งถูกไหมไอ้ตัวนี้อ่านได้มีหนึ่งก็คือลบแปดก็กลายเป็น ลบเจ็ดฉะนั้นตรงนี้คือลบเจ็ดนะครับ สอง นะครับ ก็ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ก็อ่านค่าปกติเลยสองตรงนี้ก็ศูนย์อยู่ก็กลายเป็นสองเหมือนเดิม นะครับอ่าต่อไป โค้ด encode บ้างมีค่าอยู่แล้วก็ไปหาโค้ดนะครับสี่เป็นเลขบวกก็ใส่ไปเลยนะครับปกตินะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ใช่ไหมก็คือสี่เนาะ อันนี้ก็สี่ นะครับถ้าเป็นลบสี่ล่ะลบสี่ก็ถ้าจะหาแบบตรงไปตรงมานะครับโดยหลักการก็สี่เรามาโค้ดเป็น binary ก่อนถูกไหม แล้วก็โอเคทำให้ครบสี่หลักครับปึ๊บ ถูกไหมทำให้ครบสี่หลัก เสร็จแล้วก็หา two complement ของมัน two complement ของมันก็คือกับบิตบวกหนึ่งนั่นเองนะครับ บวกเข้าไปนะครับ ก็กลายเป็นตัวนี้นะครับหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับ ศูนย์ x สี่หรือไม่ก็สิบสองนะครับสิบสอง โค้ดคือสิบสองนะครับแต่ค่าของมันคือลบสี่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือจะใช้วิธี decimal ก็ได้ครับก็สี่บวกอะไรได้สิบหกก็คือสิบสองนั่นแหละนะก็ใส่ได้เลยอันนั้นก็ง่ายดีนะครับ เห็นเป็นลบสี่คำถามคือต้องติดหา two complement แน่นอนนะครับ สี่บวกอะไรจะได้สิบหกคำตอบคือสิบสอง ก็ใส่เลยครับสิบสองเห็นไหมครับก็ได้เป็น โค้ดของมัน พอ สิบสอง เสร็จนักศึกษาก็เขียนในรูปแบบของ hex กับ bin ได้มันต่อไปนะครับ หรือจะใช้หลักการของ binary weight ก็ได้นะครับ ลบสี่ สมมติว่าลบสี่ปุ๊บ เรารู้แล้วว่าติดลบแน่นอน เพราะฉะนั้นบิตสูงสุดเป็นหนึ่งนะครับ หาเลขสี่ตัวมาอีกสามตัวมาใส่ไอ้ตัวนี้ไปแล้วลบแปดถูกไหม เพราะฉะนั้นเราอยากได้ลบสี่เราต้องบวกเข้าไปเท่าไหร่ครับลบแปดถึงกลายเป็นสี่คำตอบก็คือต้องบวกเข้าไปอีกสี่ถูกไหมก็เอาสี่มาแปลง binary นะครับก็หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะสี่นะครับไปแปลง binary หนึ่ง ศูนย์ก็คำตอบเหมือนเดิมเนาะจะทำวิธีไหนก็ได้นะครับผมนี่ผมเอาโค้ดสี่บิตมาเทียบให้ดูนะครับ โค้ดสี่บิตเอามาเทียบให้ดูระหว่าง unsigned ซึ่ง unsigned เราใช้ค่าปกติ binary เนาะกับวิธี sign ซึ่งเราสรุปเมื่อสักครู่นี้แล้วว่าแม้มันจะมี สาม วิธี แต่เราจะเลือกใช้วิธี two complement นะครับนะ two complement อันนี้ถ้าจะเห็นว่าในกรณีสี่บิตเนี่ยนะครับ unsigned เขาจะวิ่งตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สิบห้า ใช่ไหมศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ จนถึง หนึ่ง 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 หมดก็คือ สิบห้า นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น sign นะครับข้างบวกนะก็จะวิ่ง ศูนย์ จนถึง เจ็ดถูกไหมค่าเพิ่มขึ้นนะครับค่าเพิ่มขึ้น เสร็จแล้วพอชุดที่มี sign bit เป็น หนึ่ง ก็คือติดลบใช่ไหมครับ มันก็จะวิ่งตั้งแต่ลบแปดจนถึงลบหนึ่งนะลบแปดจนถึงลบหนึ่งอย่างนี้ เพราะฉะนั้น สี่บิตนะครับถ้าเราเขียนเป็น general เลย สี่บิต ค่าจะอยู่ในช่วงลบเท่าไหร่ครับ ก็คือตั้งแต่เลขที่ลบมาลบที่สุดน้อยที่สุดนั่นแหละ ก็คือติดลบ สองกำลัง n ลบหนึ่งนะครับ ในที่นี้ก็คือ n เท่ากับสี่เนาะสี่ลบหนึ่งก็คือสาม สองกำลังสามก็คือแปด ตั้งแต่ลบแปดนะครับ จนถึงนะครับบวกอะไรครับสองกำลัง n ลบหนึ่งก็คือสองกำลังสามนะครับหนึ่งก็ก็คือแปดเหมือนกัน แล้วก็ลบค่าออกอีกหนึ่งนะครับนะฉะนั้นช่วงของมันก็จะได้ครอบคลุมที่สุดนะครับนักศึกษาก็ลองสังเกตลักษณะโค้ดของ sign กับ unsigned นะครับ